ทุกคน ครับก็วันนี้พาทุกคนมาจับกบครับผม นี่นะตัวหนึ่ง อยู่ไหน ไม่ได้เลย ทุกคนไอ้ตัวนั้น จับมือจับมือ ต้องจับมือ เอาไปเลี้ยง จับได้ <laughs> ตัวใหญ่ครับผม ไหม เอาไปเลี้ยงครับผม <laughs> ได้ตัวหนึ่ง ได้แล้วสองตัว นี่ครับผม กบบ้านผมนะ จับแบบนี้นะครับตัวใหญ่ๆเลย ไม่ใช่สามตัวนะเมื่อกี้จับไปหลายตัวอยู่ ไหนไปดูหน่อย ได้กี่ตัวเมื่อกี้ ก็อยู่แบบคลองแบบนี้นะครับนี่ แหละ ขับเรือมาแล้วก็จับ <laughs> ได้ เยอะครับผม5-6 ตัวแล้วเมื่อกี้7 ตัวนะ กบตัวใหญ่ๆเลยนี่ เจ็ดตัวเจ็ดตัว เอา แบบนี้ต้องแทง ตัวบักใหญ่ นี่ นี่ ถ้าว่าใคร ทุกคนดู สองตัวติดกันเลย จับกันยังไงได้สองตัววะ จับยังไงได้สองตัว จับ ว้า ได้ตัวเล็ก ได้ตัวเล็ก ได้แต่ตัวเล็ก ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ไปนู่นเลย
ครับ ก็นี่ที่กบเราจับได้นะครับ ได้เยอะครับผม ประมาณ 4-5 กิโลเนาะ ประมาณ 70-80 ตัวนี่แหละ เราจับได้เลย เยอะครับผม นี่นะครับ ได้เยอะนะครับ ครึ่งกระสอบ <laughs> ขอบคุณครับที่มารับชมช่องของเรานะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ